สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ วันนี้มีทั้งไม้ด่างนะครับ ไม้ประดับนะครับ ไม้มงคลนะครับ ที่ร้านพี่ก้อยกันนะครับ บรรยากาศเด่นนะครับ นี้ชมคร่าวๆก่อนนะครับ ไม้ด่างที่เป็นแพงเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ราคาดีมากๆนะครับ มีมาไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วบ้างครับ มีกุ้งด่าง มีเสน่ห์จันทร์ดำด่างนะครับ มีหูช้าง แล้วก็มีภูฉลุด่างนะครับ พาไปชมราคากันเลยนะครับ พี่ก้อยสวัสดีครับ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดสามหนึ่งหกสามเจ็ดค่ะ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะ
add ไลน์ได้ค่ะ
ครับ หรือมีเพจไหมครับพี่
ค่ะ มีมีเพจบ้านยาการ์เด้นแล้วก็มีช่องด้วย ตอนนี้ก็ทำช่องด้วย
ทำช่อง YouTube แล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube
ใช่ <laughs> ค่ะ บ้านยาการ์เด้นเหมือนกัน
วานยาการ์เด้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีหน้าร้านไหมครับพี่
หน้าร้านก็มีที่เซฟวันนี่แหละ <laughs> ใช่
อ๋อ มาขายแค่เซฟวันนะครับ
มีขายแค่เซฟวัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อหาได้เลย ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะ แปดสิบบวกยี่สิบแล้วก็ถ้าเป็นตะกร้าร้อยห้าสิบ
ครับ ใส่ได้หลายต้นเนาะพี่
ค่ะ ตะกร้าถ้ากระถางหกนิ้วจะสามต้น ถ้ากระถางเล็กก็จะได้หลายต้นหน่อย
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นส่งตะกร้าเนาะพี่ เพราะว่าไม้ด่าง
ใช่ส่วนใหญ่ใส่ตะกร้า ที่ร้านไม่ได้ใส่กล่อง
ไม้ด่าง ครับ
ใช่
ไม้ด่างเขาจะนิยมส่งตะกร้านะครับเพราะว่าต้นไม้จะไม่ได้ช้ำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นพิงพินเซสนะครับ
เป็น Pink Princess Marble King อันนี้สองร้อยห้าสิบเซลล์จากสามร้อย
โอ้โห ราคาดีมาก Marble King ด้วยนะครับ
ใช่ ตัดได้แล้ว
ตัวนี้
อันนั้นเป็น Philo Red Choco Red
ทำไมมันน่ารักจังเลยเนาะพี่
อันนี้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ข้างหลังเขาจะเป็นสีแดง สีแดง ด้านหลังจะเป็นสีแดง เป็นไม้ฟอกอากาศ
ตัวนี้เลื้อยช้าใช่ไหมครับ
มันมันจะไม่เลื้อย มันจะเป็นฟอร์มกอ
อ๋อ ดีจังเลย
ใช่ จะเป็นฟอร์มกอ อันนี้อันอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอ
ครับ
อันนี้ห้าสิบ ต้นใหญ่ร้อยหนึ่ง
ตัวนี้ อ๋อ อันนี้คืออันเดียวกันนะครับห้าสิบบาท
อันเดียวกันใช่ อันนี้จะเป็นต้นเล็ก
ครับ
ต้นเล็กแต่หลายต้น ของต้น
คุ้มมาก ห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาต่อที่สุวรรณภูมิด่างใช่ไหมครับตัวนี้
ภูมิด่างใช่ ใบไม้ด่างด้วย อันนี้เอาไปสองร้อย
อืม
สองร้อย
ทำไมถูกจัง ถูกมากครับ เมื่อก่อนแพงมากๆนะครับ
<laughs> ใช่ สองร้อย
โอ้ ราคาน่าเก็บมากๆเลยนะครับ
อ่า
สองร้อยบาทนะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์สำริดนะครับ
ค่ะ สามร้อยบาท มีสองหน่อ หน่อกำลังแทงขึ้น
โอ้อันนี้ก็ถูกนะครับ อันนี้ก็ถูกมากๆเลย มีหน่อแล้วด้วยนะครับสามร้อยบาทนะครับ
ใช่มีหน่อย นั้นอีพีด่างขาวห้าสิบบาท
อี อีพีนะ ครับ แล้วก็
จะเป็นไวโอลิน
อู้ใบใหญ่มาก
ไวโอลินใบละสองร้อยเลยมีสองกระถาง
อุ้ย ราคาดีอีกแล้วสองร้อยบาทนะครับใบใหญ่มาก
ใช่ <laughs>
เรามาขายผู้เดียว อันนี้ก็ใบละสองร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ มาก่อนเขา <laughs> มาก่อนเขา
พี่ก้อยมาตั้งแต่ใบายสามคนป่า อันนี้ใบละสองร้อยบาทนะครับ
ใช่ใบละสองร้อยวางข้อ
แล้วก็เป็นเสน่ห์
ประกายดาวกระถางละร้อยมีจำนวน
จาก หนึ่งร้อยบาทอูต้นใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่
สวยมากๆนะครับ
หูช้างด่างขาวอันนั้นร้อยห้าสิบ
โอ้ราคาดีอีกแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางไซส์สี่นิ้วนะครับ
ใช่ แล้วต้นเล็กห้าสิบบาท
อันนี้ก็หูช้างใช่ไหมครับ
ใช่หูช้างเหมือนกันแต่ใบใหม่เขาจะเผือก
อ๋อ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มี นิดนึงนะครับ
แล้วก็กวักพระเอาโอกินาว่าหนึ่งร้อยค่ะ
โอกินาว่าครับครับ นี่นะครับใครยังไม่มีโอกินาว่านะครับราคาดีมากหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วด่างสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี
กวักพระพรหมบ้านอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
ราคาดีมากครับ
อันนั้นมันจะเขียวหนึ่งเอยเขียวสองด่างสองอันนั้นเอากระถางละร้อย
อืม
ร้อยเดียว
ถูกมากพูดถึงว่าไปลุ้นลูกเล่นๆก็ได้นะพี่นี่ถ้า
ใช่ ยังไงยังไงลูกเขาก็ด่าง
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแค่อาจจะด่างแบบไม่ทุกใบ่แค่นั้นด่างครึ่งหนึ่งไม่ด่างครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
ใช ใช่ ใช่ เมื่อก่อนสายรุ่นนี้เขียวก็แพงอยู่ ตอนนี้
โอ้ขนาดตอนนั้นที่ไม่ติดด่างจากแม่ด่างก็ยังแบบแพงมาก
ใช่ ยัง
ราคาดีมากมอนเตอร่าครับ
ไทคอนอันนี้ ใบมันช้ำหน่อยเอาไปสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทโอ้
ใช่แต่ใบใหม่เขาไม่ช้ำ
ย สวยมากครับ
ช้ำน้ำหน่อยช่วงนี้อากาศร้อน
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นเอ เออะไรนะชาลอเน่
ครับ
อันนี้ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ตัดข้อวางข้อได้แล้วตัดยกยอดได้แล้ว หรือจะเอาขึ้นหลัก ก็ได้
ครับตัวนี้เป็นไม้เลื้อยนะครับตระกูลฟิโลนะครับ
ใช่เป็นใช่เป็นฟิโลตระกูลฟิโล
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
เป็นอ่าสตรอเบอรี่เชคอันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบแล้วคือสวยมากๆนะครับ
อันนี้ไม่ออกสักที ไม่ออกรอบนี้ก็แม่ค้าก็จะไปยกยอดละ
ถูกมากนะพี่พูดถึงนะราคาราคานี้คือถูกมากเพราะว่าลายดี
<laughs> ลาย ลายดีด้วย
ลายสวยนะครับ
ค่ะ อีพีมาเบิลอันนั้นสองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โหลายสวยมากสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่
คุ้มมากนะครับ
มีหลายยอดด้วย มีหลายยอด มีหลายยอด
สวยมาก
ยอดเขาจะแตกข้างๆอีก
โห เอาเลยครับ เอาจริงคือคุ้มมากนะครับ
อ่า ใช่
สองร้อยห้าสิบบาท
เอาไปชำต่อก็ได้ ตัดวางข้อชำต่อ
ครับ แล้วก็มาที่กล้วยฟลอริดา
กล้วยฟลอริดากล้วยฟลอริดานี้ขอรวมส่งละกัน เพราะมันต้องส่งตะกร้า ตะกร้ากระถละกระถาง
ครับ
อันนี้จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
ราคาดีอีกแล้วนี่นะครับ ใบใหม่มา
จะเป็นรวมส่งสี่ร้อยห้าสิบ
สวยมาก สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
ตัวนี้มีมีมีอีกเนาะพี่ที่บ้าน
ที่บ้านถ้าถ้าแตกอ่ะ จะมีมาแค่นี้แต่ไอที่อยู่บ้านยังไม่แตก
อ๋อ แต่ต้นนี้ก็สวยนะครับนี่นะครับ
ใช่อันนี้ห้าร้อยรวมส่ง
สวยมาก
อันนี้มอนเตอร่าออเรีย ออเรียนี้สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ อันนี้หน้าวัวแพลตินัม อันนี้สองร้อยบาท อันนี้กุ้ง
กุ้งด่างครับ
กุ้งด่างสามร้อยห้าสิบ
ลายดีมากนะครับ
ใช่ จะจะหลุดเขียวไปหนึ่งใบ อันนี้จันดำ อันนี้เขาจะด่างทุกใบแต่ไม่แน่ใจว่าใบใหม่เขาจะด่างไหม หกร้อย
หกร้อยราคาดีมากๆนะครับ
ใช่
นี่นะครับ
แบบนี้ตั้งตั้งแม่ดีให้ลูกสวย
ครับ
อันนี้ที่แปดร้อยห้าสิบเหมือนกัน อันนี้ต้นใหญ่ห้น่อย
โอ ชมพูสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่
นะครับ
อันนี้ภูรอบอหรือภูระเบิด อันนี้ไม้สองข้อ อันนี้ร้อยห้าสิบ
นี่นะครับอีกข้อหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ ใช่
ภูฉลูด่างขาวนะครับ
ด่างขาวสามร้อยห้าสิบ อันนี้พิงค์ปรินเซสกาแล็กซี่ที่เก้าร้อย
ตัวนี้เป็นลายกาแล็กซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ลายเขาจะละเอียดกว่า Marble King
สวยมาก
ลายเขาจะเป็นเม็ดฝน
เก้าร้อยบาทนะครับก็จะมีอ๋อตัวนี้ด้วยพี่
ใช่ ต้นนี้อันนี้ขอราคารวมส่งที่สามร้อย
สามร้อยบาทนะครับ
ใช่ เพราะเขาเป็นก
ตัวนี้เป็นเอ่อ
เป็น เฟิร์น เฟิร์นหินอ่อน
ครับเฟิร์นลายหินอ่อน
เขาเรียกว่าเฟิร์นเฟิร์นลายหินอ่อน บางคนก็เรียกเฟิร์นด่าง ลายเขามาแล้ว
แล้วคือสวยมากๆนะครับ ด่างทุกใบนะครับ
ค่ะ ด่างทุกใบ
ด่างทุกใบกอใหญ่ๆแบบนี้เลยกระถางไซส์สิบสองนิ้วนะพี่
<laughs> ใช่
สิบหรือสิบสองนิ้วประมาณนี้นะครับ
สิบ ใช่
แน่นมากๆนะครับ เอาไปแยกได้นะครับ
ไปแยกได้
มีที่ห้อง
มีที่ห้อยด้วย
ครับ สวยมาก
เดี๋ยวส่งไปทางที่ห้อยเลย
อ่าใครสนใจนะครับนอกเหนือจากนี้ก็สามารถ
ถ้ารับ ค่ะ
add ไลน์
ได้ค่ะ
หาพี่ก้อยได้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่เบอร์ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ